สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะทำเมนูแกงหน่อไม้ใส่หอยนานะครับทุกคน หอยนาไม่ได้กินนานแล้วนะ พอดีเห็นเจ๊เขามาฝากก็เลย ทำแกงหน่อไม้ซะเลย แล้วก็ได้หน่อไม้มาสองหัวนะทุกคน สองหัวก็ได้หม้อนึงแล้วนะเนี่ย แล้วก็จะซอยมันบางก่อนนะครับ จะซอยมันบางก่อนจะได้ต้มแล้วสุกง่ายนะทุกคน เราก็จะตำข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวแช่นะทุกคน เราจะใส่พริกกับหัวหอมนะครับ หัวหอมแขกครับ จะตำให้ละเอียดเลยนะครับทุกคน เวลาแกงแล้วจะได้น้ำเข้มข้นนะครับทุกคน ละเอียดประมาณนี้พอนะครับ แล้วก็ตักใส่ ตอนนี้ก็เราก็ตั้งหม้อแกงมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วก็ตักใส่หม้อแกงเลยนะครับ หม้อแกงกำลังเดือดเลยนะทุกคน เดือดแล้วก็เราก็ใส่หน่อไม้เลย หน่อไม้ที่หั่นเตรียมเอาไว้ครับ หน่อไม้นี่ก็ล้างแล้วนะครับทุกคน แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ไปหน่อยนะครับ ได้ให้กลิ่นหอมมากขึ้นนะทุกคน แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ มันเดือดแล้วก็ใส่หอยเลยนะครับทุกคน ไปมามา ไปไวมาไวนะครับ <laughs> ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับทุกคน น้ำปลาร้านะครับ แล้วก็น้ำปลานะทุกคน แล้วก็รสดีครับ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็ผงปรุงรสนี่ก็แล้วแต่ชอบนะทุกคน ระหว่างรอหม้อแกงเดือดนะครับทุกคน เราก็จะเด็ดใบแมงลักเตรียมมาไว้เลยนะครับ โอ้ กลิ่นหอมมากเลยนะทุกคน น่ากินมากๆ ลองเอาไปทำดูนะครับ ทำไม่ยาก ทำง่ายๆนะทุกคน ตอนนี้ก็เดือดได้ที่แล้ว แล้วก็ใส่ใบแมงลักเลยนะครับทุกคน แกงหน่อไม้นี่ก็จะขาดใบแมงลักไม่ได้นะครับ จะทำให้กลิ่นหอมมากขึ้นนะ ใบแมงลักสุกแล้วก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เมนูเนี้ย เรียบร้อยแล้วก็ปิดไฟเลยนะครับทุกคน ปิดไฟแล้วก็จะตักใส่ถ้วยเลยนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะทุกคน เสียเวลา <laughs> เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคน น่ากินมากๆเลยนะครับ ลองเอาไปทำดูนะทุกคน อร่อยนะเมนูนี้ อร่อยจะจัว หอยนานี่กำลังกินเลยนะทุกคน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับ